คุณผู้ชมวันนี้เคาะผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเลือกตั้งนายกอบจ สี่สิบเจ็ด จังหวัดประชาชนออกมาใช้สิทธิ์พร้อมเพรียงกันเมื่อวานนี้เสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะแม้ว่ายอดของผู้ออกมาใช้สิทธิ์ในหลายๆจังหวัดนั้นจะไม่เป็นไปตามเป้าคือไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลายจังหวัดมีตัวเลขของคะแนนไม่ประสงค์ลงคะแนนให้ผู้ใดสูงอย่างมีนัยยะสำคัญก็ตามแต่ว่าณขณะนี้ผลการเลือกตั้ง สี่สิบเจ็ด จังหวัดก็ออกมาแล้วนะคะไล่เลียงดูกันค่ะเจาะไปที่บุรีรัมย์กันที่นี่เป็นไปตามความคาดหมายนะคะการเลือกตั้งนายกอบจและสอบจบุรีรัมย์ สี่สิบสอง เขตเลือกตั้งผู้สมัครทั้งหมด ห้า คนถูกตัดสิทธิ์ไป หนึ่ง คนเหลือผู้สมัคร สี่ คนก็ปรากฏว่า ลำดับที่หนึ่งค่ะที่ได้คะแนนมาสูงสุดคือหมายเลขสี่นายภูสิทธิ์เล็กอุดากรอดีตนายกอบจบุรีรัมย์สมัยที่ผ่านมาเป็นหลานชายของคุณเนวินชิดชอบหัวหน้าทีมกลุ่มคนบุรีรัมย์ได้คะแนนไป สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบเก้า คะแนนชนะนายการุณสายงามอดีตสสและอดีตสวบุรีรัมย์ผู้สมัครกลุ่มอิสระที่ได้มา แปดหมื่นสามพัน กว่าคะแนนนะคะโดยสอบจกลุ่มคนบุรีรัมย์นี่ก็ได้รับการเลือกตั้งมายกทีมทั้ง สี่สิบสอง เขตด้วยแต่ว่าที่บุรีรัมย์เนี่ยมีข้อสังเกตว่าประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกาช่องไม่เลือกผู้ใดเป็นจำนวนถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะบัตรเสียอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆค่ะ ส่วนที่หนองคายค่ะผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเมื่อนับครบทุกหน่วยเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะก็ปรากฏว่า
ครับ ก็ต้อง
เบอร์สองค่ะนายวุฒิไกรช่างเหล็ก
ขอกราบ ขอบพระคุณคะแนนเสียงทุกคะแนนเสียงครับที่
ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย ได้ไป หนึ่งแสนหกพันสองร้อยยี่สิบแปด
ได้ไว้วางใจพวกเรานะครับ
คะแนนนะคะ
เลือกเราเข้ามาในการที่จะเข้ามา
โดยนายวุฒิไกรช่างเหล็กว่าที่นายกอบจหนองคายคนใหม่ก็เปิดใจหลังจากรับทราบ
บริหาร จังหวัดหนองคายนะครับในฐานะของ นายกอบจจังหวัดหนองคายนะครับ
ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่สามารถเฉือนเอาชนะ
ก็ขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงจริงๆครับ
อดีตนายกอบจหนองคาย
แล้วเราก็
ห้า สมัยคุณยุทธนาศรีตบุตรจากกลุ่มรักหนองคายมาได้เนี่ยเจ้าตัวบอกว่า
เมื่อเราเข้าไปทำงานครับสิ่งที่เราต้องทำ อันดับแรกคือ ตามที่เราเคยปราศัยตามที่เราเคยพูดกันไปว่า
ก็จะ เร่งทำงานตามที่ได้ปราศัยเอาไว้นะคะก็คือเรื่องสาธารณูปโภคหลักๆถนนไฟฟ้าประปา
เรื่องของระบบสาธารณูปโภคหลักก็คือถนนไฟฟ้าน้ำประปานะครับ เราต้องทำให้ได้โดยเฉพาะเรื่องของกล้องวงจรปิด
บุรีรัมย์ค่ะ ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ไล่เลียงไปที่หนองคายไปกันที่สุพรรณบุรีกันต่อค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งสนามที่ดุเดือดและถูกจับตามองมีผู้สมัครชิงเก้าอี้นายกอบจ
ทั้งหมด
สี่คนนะคะคุณผู้ชมผลการนับคะแนนปรากฏว่าดร.อุดมโปร่งฟ้าหมายเลขสามคนสำคัญของพรรคชาติไทยพัฒนาที่ลงสมัครในฐานะตัวแทนพรรคชาติไทยพัฒนาสามารถเอาชนะนายบุญชูจันทร์สุวรรณหมายเลขสองอดีตนายกอบจสุพรรณบุรีแชมป์เก่าเจ้าของเก้าอี้ห้าสมัยที่ครองตำแหน่งมายาวนาน ยี่สิบ ปีไปได้ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยดร.อุดมได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด คะแนนนะคะส่วนนายบุญชูเจ้าของอ่า แชมป์เก่า ห้า สมัยเนี่ยได้ไป ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนนะคะส่วนที่ระยองค่ะผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการออกมาแล้ว ปรากฏว่าอาช้างนายปิยะปิตุเตชะอดีตนายกอบจระยอง สาม สมัยยังสามารถรักษาเก้าอี้นายกอบจระยองเอาไว้ได้อีกรอบนะคะคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้า พันหกร้อยสี่สิบเก้า คะแนน ทิ้งห่างคู่แข่งขาดลอยไปถึง หกหมื่น กว่าคะแนน อันดับสองที่ถูกทิ้งห่างไปก็คือดร.ทรงธรรมสุขสว่าง อดีตผู้ทรงคุณวุฒิด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และพันธุ์พืชจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ ดูภาพรวมกันหน่อยนะคะ ภาพรวมในการเลือกตั้งนายกอบจ สี่สิบเจ็ด จังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ พรรคเพื่อไทยและเครือข่ายเนี่ยสามารถกวาดเอาชนะไปได้ทั้งหมด สิบสอง จังหวัดด้วยกัน ในนามของพรรคเพื่อไทย สิบ จังหวัด แล้วก็เป็นเครือข่ายอีก สอง จังหวัดนะคะ ส่วนพรรคประชาชนปักธงส้มชนะไป หนึ่ง จังหวัดที่ลำพูน เครือข่ายพรรคภูมิใจไทยชนะไป เก้า จังหวัดด้วยกัน เครือข่ายพรรครวมไทยสร้างชาติชนะไป ห้า จังหวัดจาก สี่สิบเจ็ด จังหวัดนะคะ เครือข่ายพรรคพลังประชารัฐชนะไปได้เพียงแค่จังหวัดเดียวเท่านั้น เครือข่ายพรรคประชาธิปัตย์ชนะไป สาม จังหวัดค่ะ ส่วนกลุ่มอิสระและเครือข่ายบ้านใหญ่ชนะ สิบหก จังหวัด คณะกรรมการการเลือกตั้งรายงานผลการนับคะแนนการเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นนายกอบจหรือว่าสมาชิก อบจอย่างไม่เป็นทางการออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่อวานนี้เสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น นี่ก็คือ ตัวเลขคะแนนรวมไปถึง ตำแหน่งนายกอบจนะคะในแต่ละภาคนะคะรวมทั้งหมด สี่สิบเจ็ด จังหวัดที่ออกมาใช้สิทธิ์พร้อมกันเมื่อวานนี้ค่ะ